สวัสดีจ้า ก็วันนี้หลังจากศึกษาป้ายยาตัวเอง แล้วก็เข้าไปในกลุ่มให้เขาป้ายยา แล้วก็ได้ตัดสินใจซื้อ GoPro 10มาจนได้ ตอนแรกตอนที่ตั้งใจจะซื้อนี่คือว่าตอน 10 มันยังไม่ออก ก็มันมีตัว 9 ออกมา คือไม่ใช่แฟน ผมไม่ใช่แฟน Action Camera ก็เลยไม่ได้ศึกษาไม่ได้ติดตามว่า GoPro นี่มันออกทุกปีนะฮะ ก็เลยตอนที่จะซื้อก็คือแบบว่ามันออกรุ่น 9 มาแล้ว ก็เลยเข้าไปศึกษารุ่น 9 พอเข้าไปดูรุ่น 9 มันขัดตรงที่ว่า touch screen มันไม่ตอบสนอง เห็นคน complain กันเยอะมาก touch screen แบบเลื่อนไปแบบโอ้โห เลื่อนไม่ติดอ่ะ ก็เลยศึกษาดูว่าทำไมอ๋อมันเป็นใช้ CPU ตัวเก่านะฮะ มันใช้ processor ตัวเก่า ก็คือว่ามันใช้มาตั้ง 4 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นอะไรรุ่น 7 8 9 ไม่ใช่สิ 6 มั้งเออ 6 6 7 8 9 6 6 7 8 9 ก็คือว่าตัวที่ 9 นี่รุ่น 4 ปีแล้ว ก็คือว่าแต่ละปีเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่นที่ว่าความละเอียดการ smooth การสั่นอะไรมันก็พัฒนาเรื่อยแต่ว่า processor มันไม่เกิดการพัฒนา มันก็เลยทำให้กล้อง lag ยิ่งกว่าเดิม นั่นก็คือสาเหตุหลักเลยที่ไม่ต้องการซื้อ GoPro 9 และรอ GoPro 10 ออกเพื่อที่จะดู GoPro 10 ออกมาพร้อม GPU ตัวใหม่ เอ้ย CPU ตัวใหม่นะฮะ จะเป็น GP2 processor นะฮะ นี่ก็คือ CPU ตัวใหม่ ก็คือว่าแรงกว่าเดิม 1 เท่าตัว ก็ทำให้ทุกอย่างที่เป็น 9 จะแรงเพิ่มเท่าตัวในเมื่อใส่ GP2 ไป อย่างเช่นภาพ 5.3K เมื่อก่อนถ่ายแค่ 30 เฟรม ตอนนี้ถ่ายได้ถึง 60 เฟรม เมื่อก่อนนี่แค่ 5.0K นะฮะ ตอนนี้เป็น 5.3K ตัว 4K เมื่อก่อนถ่ายได้ 60 fps เต็มที่ ตอนนี้ถ่ายได้ 120 fps นะฮะ แล้วก็ตัว Full HD ก็เป็น 240 fps นะฮะ ก็เลยอะไรที่มันนั่นก็เลย double ไป แล้วก็จะเป็นตัว Hyper Smooth 4.0 Hyper Smooth คืออะไร คือการทำให้ภาพนิ่งนะฮะ เหมือนกับเราใช้ gimbal นะฮะ ภาพมัน gimbal กับโทรศัพท์เนี่ย ภาพมันก็จะนิ่ง มันทำให้ smooth ไม่มีการเคลื่อนไหวนะ คืออย่างผมเนี่ย ผมเล่นทั้งสโนว์บอร์ด เล่นทั้ง snowmobile เล่นหลายอย่างมาก เมื่อก่อนนี้ถ่ายทำแต่ละที ก็ใช้ รุ่นแรกๆเลยจะใช้ไม้ gimbal ธรรมดา ตั้งแต่สมัย iPhone 6s นะฮะ เริ่มถ่ายตั้งแต่สมัยให้ iPhone 6s พอ แต่ว่าปัญหาเรื่องนั้นก็คือสั่น แล้วก็คือพอลงจากเขามาปุ๊บเครื่องดับไม่ทนความหนาว มาพัฒนาเป็น iPhone 10 ก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็มาเป็น iPhone 11 Pro Max ก็เริ่มใช้กับ gimbal ตอนแรก 10 นี่ใช้เริ่มจาก gimbal Osmo 2 แล้วก็ไป 3 ตอนนี้ก็มา 4 นะฮะ ตอนนี้มาที่ 4 ก็ที่ขึ้น แต่คิดว่ามัน limit แล้วก็เลยอยากจะมาที่ Action Camera ตอนแรกก็อยากจะลอง DJI Action 2 แต่เข้าไปในกลุ่มเขาบอกว่าก็เหมือนกับแบบว่าตอน GoPro ไปทำโดรนนั่นแหละ ก็คือห่วยแตกเหมือนกัน ทำไม Action Camera ต้องยกให้ GoPro ก็เลย จริงของเขา DJI ต้องยกให้พวก gimbal ต้องยกให้เป็นพวกโดรน ส่วน Action Camera คนเราต้องยกให้ GoPro นั่นแหละ เราก็เลยได้GoPro 10 Black มานะฮะ ทีนี้ เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะฮะ แพร่มาเยอะแล้ว คลิปนี้จะลงใน YouTube นะฮะ ก็เลย พูดนานหน่อยเพื่อที่จะได้ลากเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะฮะ คลิปสั้นๆมันเดี๋ยวไม่ได้ค่าโฆษณานะเพราะตอนนี้นี่เรามี subscribe เยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น19 sub แล้ว <laughs> โอเคนะจะแกะกล่อง มันเป็นกล่องกระดาษนะฮะ แล้วมันมีที่รอยฉีกรอยบาก แต่ว่าทำไมจะเอาคัตมันมีที่ฉีกให้เลยอะแต่ว่าทำไมจะเอาคัตเตอร์แกะ เพราะคัตเตอร์แกะมันจะได้เนียนกว่า มันจะได้แบบว่าไม่เป็นรอยกระดาษจะไม่ฉีก ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเอาไปคืนหรือไปขายต่อนี่มันจะได้ราคา หรือเปล่ามโน ถ้าจะตัดไปเนี่ยนะเราก็จะตัดตามรอยบาก ผู มือกองบังเงาบังแสงมองไม่เห็น หลบน้องหลบหน่อยจากกล้อง กรีดถึงกระเป๋าที่ว่า ตามนี้นี่ ตามนั้น ยังไม่ถึงนะ กลัวจะถึงกระเป๋าขนาดกระดาษยังไม่ถึงเลย ไม่ใช่กระเป๋านะฮะเพราะมันมีกระดาษอีกชั้นหนึ่ง นะ ตั้งแต่รู้สึกว่าไม่เคยเล่น GoPro มาก่อนแต่ตั้งแต่ศึกษาก็คือเมื่อก่อนนี้เขาจะไม่แถม กระเป๋าให้นะเพิ่งจะมาเริ่มแถมตั้งแต่ GoPro 9 มานะ แล้วก็คือ GoPro 10 ก็จะเป็นแถมกระเป๋าเมื่อก่อนถ้าเกิดอยากได้กระเป๋าก็ต้องซื้อเอาเองนะฮะ แล้วก็มาแกะกล่อง เริ่มจากนี่เลย GoPro นะ GoPro 10 นี่คือกระเป๋านะฮะกระเป๋า GoPro เป็นกระเป๋าที่แบบเอาไว้ใช้งานได้จริงจังเลยนะไม่ใช่แบบ เราไม่เคยแกะกล่อง GoPro รุ่นอื่นมาก่อนก็เลยไม่รู้ไงแต่ที่รู้ก็คือว่าตั้งแต่ GoPro 9 อ่ะแถมกระเป๋าก่อนหน้านี้ไม่ได้แถมจะเป็นกล่องกระดาษธรรมดาอะไรนี่แหละ แล้วมาเปิดซิปกันเลยครับ นี่ก็เปิดครั้งแรกเลยอ๋อก็เห็นอยู่เนาะฉีกกระดาษนี้ เข้ามา ก็เป็นสภาพของ accessory กระเป๋าแบบ มึงแบบว่า โล่งมากเลยอะแบบ ต้องวางก็คือเดี๋ยวต้องถ้าจะใช้แล้วก็ต้องเอาอันนี้ออกกระดาษออก ก็มีสายชาร์จ แบตมาฮะจะเป็น USB Type C กับอีกฝั่งหนึ่งเป็น USB A ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนสายเป็น USB Type C 2 ด้านก็ได้ แต่แท่นชาร์จไม่มีแถมมาให้นะฮะเราต้องซื้อเอาเอง ข้างบนก็จะเป็น คู่มือ เขียนบอกไว้เลยนะว่า your camera must be updated before you can use it สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องอัปเดตกล้อง อัปเดตเฟิร์มแวร์กล้องก่อนที่จะใช้ และนี้ก็จะมีคู่มือ เปิดใส่แบตยังไง อะไรยังไง ข้างหลังก็จะเป็น ติดมาเป็นสติกเกอร์นะฮะ GoPro ไว้ติด Have to the question อันนี้ก็คือคู่มือก็คงจะเป็นคู่มือเนี่ยง่ายๆ กระดาษง่ายๆ มาโง่ๆกระดาษโง่ๆมาให้คนโง่ๆแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นช่องไม่ใส่ก็มีแถมตัวนี้มาเป็น 93M ตัวนี้จะเป็นตัวโค้งนะ เหมาะกับการแปะไว้บนหน้าผาก โค้ง ไปแปะไว้บนกันน็อกหรือว่าที่ไหนตามนี้แล้วก็จะเป็นตัวสกรู thumb screw นะฮะ thumb screw ก็คือทำแปลว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่ ใช้นิ้วขัน นะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นแบตเตอรี่โอ้โหแบตเตอรี่เล็กมาก ในความคิดคือ มันใหญ่กว่านี้ แต่จริงๆแล้วเล็กนิดเดียวนะฮะ ความสัมผัสแรก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไว้ ติดกับ GoPro ไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นว่าของแท้แบตเตอรี่แท้รู้สึกว่าจะมีคำว่า GoPro หมด ถ้าเกิดของเทียมเนี่ยไม่มีแน่นอนคำว่า GoPro นะฮะ แล้วก็มาพระเอกของเราก็คือ ตัวกล้อง นี่นะ ก็พอกระดาษซีล สังเกตสิ่งที่เป็นพลาสติกอยู่อย่างเดียวก็คือ ตัวห่อ ถุงห่อ เขาเรียกอะไรอะแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ปิดหน้าเลนส์หน้าจอ นะฮะข้างหลังก็เขียนบอกไปเลยว่า Your camera must be updated before you can use it ก็คือต้องอัปเดตก่อน โอเค แล้วก็ แกะออกมาเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาว่าเวลา เขามีกระดาษเขามีให้แกะดีๆอ๋อเปิดซิงแล้ว โอเค ทุบ แกะออกไปนะฮะ ข้างหลังฟิล์มกันรอยไม่มีช่องให้แกะแหมแล้ว แกะออกไปเลยนะฮะ แล้วก็ อ๋อโทรศัพท์ใช้ถ่ายอยู่ เพราะมันต้องลิงก์เข้ากับโทรศัพท์ แล้วก็อันเนี้ยกล้องก็ประมาณนี้นะฮะ จะเป็นกันน้ำได้10 เมตร มีปุ่ม record อยู่ข้างหน้า ปุ่ม power อยู่ข้างกลาง แล้วก็เอ้ยอยู่ข้างข้าง แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นแบบ housing ที่ built in ชอบตรงนี้นะว่า GoPro พวกรุ่นใหม่ๆนี่มันมีแบบ built in มันก็คือติด ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ติดเข้าไป อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ หรืออย่างนี้ แล้วแต่คนจะหันไปทางไหน แล้วก็เอาตัวนี้ขันเข้าไป อย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ <laughs> ผมไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ ช่วยกูด้วย <laughs> อายไหมอายไหม เอาเป็นว่าเนี่ย มันจะต้องเลื่อนเข้าไปอย่างเงี้ย เรายังไม่รู้วิธีเลยว่ามันเลื่อนยังไง เลื่อนยังไงวะ เลื่อนไหม <laughs> อันไหนหน้าไหนหลังก็ยังไม่รู้เลยนะเอาเป็นว่าเนี่ยมันต้องเลื่อนเงี้ยเดี๋ยวก็ไปใส่ทีหลัง แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกาว 3M เราสั่ง accessory เพิ่มมาแล้วนะฮะก็คือจะมีแบบนี้มา หลายตัวมากอย่างต่ำก็เกือบ10ตัวนะฮะไว้แปะไว้ที่ต่างๆเวลาเราจะย้าย กล้องนะฮะเราก็เลื่อนออกมาตอนนี้ยังไม่รู้มันเลื่อนเข้าไปไงแต่ว่าถ้าเกิดมันเลื่อนเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนออกมาเราก็ย้ายไป ติดตามที่อื่นๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อย่าถามผมนะผมก็ เพิ่งใช้ <laughs> GoPro ครั้งแรกเหมือนกันอายไหม เราก็ไป accessory ต่อที่สองนะฮะวันนี้ที่จะรีบแกะคืนนี้ก็เพราะว่า เราต้องการชาร์จแบตทิ้งไว้คืนนี้นะฮะ เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าเราจะได้มีแบตที่เต็ม ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จของแท้แท่นชาร์จของแท้ ของตอนนี้จะเป็นเขียนว่า Hero 9 Black นะฮะGoPro 10 ออกมาก็คือว่าเหมือน 9 ทุกอย่างยกเว้นข้างในนะฮะ processor เป็นตัวใหม่ แล้วก็คือว่า accessory ทุกอย่างหรือแบตหรือว่า อะไรก็ใช้กับของ 9 ได้หมดนะฮะ ก็เลย ก็คือมันก็ตัวเดียวกันทั้งแหละ ก็เลยตอนนี้ก็เลยซื้อ 9 มาได้หมด ทุกอย่าง ที่เป็น 10 ก็คือ 9 ใช้ได้หมดนะฮะ ถ่านก็แบตก็ควรจะมีหลายๆอันเขาว่า เพราะเราไม่รู้ว่าแต่เขาบอกว่าจริงๆ2ก้อนก็เพียงพอตอนการใช้งาน1วันสำหรับ9นะแต่ถ้าเกิดที่ศึกษามาคือตัว10เนี่ยจะกินแบตมากกว่าตัว9เพราะว่า มันใช้ไฟกำลังไฟเยอะกว่า ทั้งความเร็วที่บันทึก เยอะกว่านี่นะฮะ ก็เป็นคู่มือว่าจะชาร์จยังไง เหมือนจะแถม มาอีกเส้นหนึ่ง USB Type C กันนะฮะแถมมากับเครื่อง นี่คือแบต ข้างในกล่อง ดีแล้วแบตไม่ใช่แบตที่ร่วง นี่คือแบตนี่เนี่ยที่มาเขียน90มันก็คือแบตตัวเดียวกันแหละมันทุกอย่างตัวเดียวกันหมด นี่นะฮะ ก็ตามนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ ตัวไหนคือตัวไหนวะ อันนี้น่าจะมาจากตรงนู้น นะใช่ สัมผัสจากพลาสติกก็รู้แล้วนะ ไม่รู้เดี๋ยวเราไปย้อนดูที <laughs> ในวิดีโอที่เราบันทึกไว้ เวลานั่นก็คือว่าเอาแบบ เสียบเข้าไป อย่างนี้ ปุ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้ แล้วก็เอาที่สายชาร์จเสียบนี่แล้วก็เสียบเพื่อชาร์จสองแบตไปในพร้อมตัวเดียวกันได้ โอเคฮะ คลิปนี้ก็มี mem card mem card ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วไม่ต้องอธิบาย mem card จะใช้ของ Extreme SanDisk Extreme Pro เพื่อบรรจุความเร็ว 4K ให้ทันนะฮะ ความเร็วสูงก็คือ ตัวนี้ก็ท็อปที่สุดแล้วแหละ ก็ตามนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปเวลาเชื่อมต่ออะไรยังไง ตอนนี้เชื่อมไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ใช้ถ่ายอยู่ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์ข้างล่างได้เปิดให้คอมเมนต์แล้วนะฮะ ขอบพระคุณมากครับนะฮะอันนี้ครับ ก็คลิปต่อไปก็รอชมกันนะครับสวัสดีครับ